มาดูบัวที่ปลูกไว้นะคะ มีละ4 ดอก วิ่งตามเท่าไหร่ยิ่งวิ่ง เริ่มโตแล้ว ออกดอกสวยงาม สามารถเก็บไปทานได้แล้ว พาทุกคนเข้ามาชมสวนนะคะ มาชมคลองน้ำด้วย ดอกบัวสวยๆ สวยงาม ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ตอนเช้านกเขาเยอะ นกเขาจะขับขานให้ฟัง ถ้าตามเท่าไหร่ยิ่งวิ่ง อยากจะให้กลับก็ต้องหยุด เดินตามเท่าไหร่ยิ่งไป คุณน้องแซลมอนน่ะ รู้นิสัย เปียก เดี๋ยวไปอาบน้ำเลย ขนเปียก มาชมสวนแตงนะคะ แตงไทย พี่สาวยายเงินได้ปลูกไว้ สวนครัวเล็กๆ กระเจี๊ยบก็มี มีทั้งมะถั่วดิน ด้านนี้ก็จะเป็นต้นสัก ข้าวก็เริ่มออกรวงสวยๆนะคะ วิ่งตามน้องม่อน ยายก็ออกกำลังไปในตัว เช้ามาถ้าไม่พาออกมาก็จะร้อง เขาเคย ดูข้าวเริ่มออกรวงนะคะ ปล่อยเชือกไม่ได้เลย วิ่งเตลิดเตเลยน้องม่อนอะ ชมบรรยากาศยามเช้า คะน้าก็จะลกๆหน่อย หญ้ายาวอีกแล้ว ชมข้าวออกรวงสวยๆนะคะ ยังไงก็จะถ่ายเก็บไว้ ข้าวสวยๆ มีต้นชะอม เริ่มถอดยอดโต นี่ก็เป็นต้นดอกแคนะคะ ดอกแคนี่ มีแมง มีแมลง ถ้าจูงก็จะไปช้าหน่อย ถ้าปล่อยแล้ววิ่งแบบไม่หยุด นี่ก็ชะอมเริ่มงามแล้วนะคะ เดี๋ยวดูต้นละมุดก่อน เป็นตั้งนานแล้วไม่สุก เป็นเรื่อยเปื่อยเนาะ มีทั้งลูก โตแล้วแล้วก็เริ่มออก ดอก ไม่สุกไม่แก่ ก็มีเยอะอยู่ สงสัยจะเป็นหลายๆรุ่นเหมือนมะม่วงแหละละมุด มีทั้งกำลังเริ่มออกดอกแล้วก็ โตแล้วรุ่นนั้นรุ่นนี้หลาย ต้นอันนั้นไม่อยากดูแล้วอันนั้นไม่ได้กินลูกเลยต้นนั้น ดีที่เป็นตัวเมีย ละมุด นี่ละมุด อันนั้นก็ละมุด ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายเงิน วันนี้ยายเงินก็ไม่มีอะไรมากก็มาถ่ายตรงนั้นตรงนี้ให้ดู ให้ชมกันนะคะ กับน้องแซลมอน ขนเปียกขนแฉะ เดี๋ยวแดดร้อนๆอาบน้ำ คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า